ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะคะ จะแวะชมแพะเมืองผีนะคะ จะพาเพื่อนๆ นี่ถนนนิลาดลงนี่จ้ะ ทางเข้าแพะเมืองผีนะคะ จังหวัดแพร่แห่ระเบิด นี่จ้ะ วนอุทยานแพะเมืองผี จากถนนใหญ่เข้ามา6 กิโลนะคะ ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ถึงแล้วนะคะ วนอุทยานแห่งชาติแพะเมืองผี ตึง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 
ครับโอ้บ้านรับรองอย่างนี้จะไม่มีคนมาเที่ยวเลยนะ
มีบ้านพักรับรองด้วยนะคะ โอ้มีรถเยอะอยู่นะวันนี้ นี่จ้ะ คนเยอะอยู่นะ ใส่แมสเด้อ จ้ะ ถึงแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติแพะเมืองผี จุด ลงทะเบียนนักท่องเที่ยวจุดคัดกรอง วันนี้ พามาเที่ยวแพะเมืองผีนะคะ นำพัดตะบองมาด้วยค่ะ ก็จะใส่แบบ พวิทนะคะ วันนี้ไม่มีหัวละสิ้นนะคะ เอาไว้ในรถลืม ก็ผูกเลยค่ะ ผูกเสมือนตอนที่เรามีหัวละสิ้นเลย จับสองข้างมาผูกกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จับมาผูก แล้วก็มัด มัดให้แน่นนะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ ดึงไม่หลุดเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ข้างในใส่ชุดเดทไว้นะคะ นี่ค่ะ อุทยานแห่งชาติแพะเมืองผี ที่เขามีหมวกให้ยืม มีร่มให้ยืมด้วยนะคะ ฟรีค่าบริการคนละเท่าไหร่ ไม่เสียค่าบริการคนไทยใช่ไหมคะถ้าต่างชาติเสียไหม ต่างชาติก็ไม่เสียแต่เมื่อกี้ผ่านคัดกรองให้เฉยนะคะ โอเคค่ะ อีกแมสนิดนึง เรามีร่มให้บริการด้วยนะคะ
แล้วก็เอามาเก็บที่เดิม
ใช่ นะคะ จากประตูเราก็เดินเข้าไป ค่ะ ถึงละแพะเมืองผี นั่นสองคนพ่อลูกเดินเข้าไปแล้วค่ะ เดินเข้าไปประมาณ100 เมตรก็จะถึง แพะเมืองผีเลยนะคะ สวยงามมากจ้ะ เดินเข้ามา100ประมาณ100 เมตรนะคะ นี่ก็เดิน ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนค่ะร่มรื่นค่ะมีต้นไม้นะคะ สองฝั่งที่เราเดินไป แต่ถ้าเราไปตรงแพะเมืองผีแล้วจะมีแต่แดดนะคะ เขาถึงมีร่มและหมวกให้บริการนะคะ แต่เรายืมเอาหมวกของเรามาเองก็ได้ค่ะ ทำไมเดินลงไปข้างล่างล่ะหลบแดด อ๋อจะไปถ่ายต้นไม้ โอเคค่ะ อ่านประวัติแพะเมืองผีให้ฟังนะคะ แพะเมืองผีตั้งอยู่ระหว่างตำบลทุ่งโฮ้งและตำบลน้ำซำ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ ห่างจากตัวเมืองราว15 กิโลเมตร บนเส้นทางสายแพร่ล้องกวาง แยกตรงกิโลเมตรที่9นะคะ เข้าไปอีกประมาณ6 กิโลเมตรโดยสถานที่ตั้งของแพะเมืองผีมีลำธารเล็กๆไหลผ่านในสมัยโบราณเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งชาวบ้านตำบลทุ่งโฮ้งและใกล้เคียงให้ความนับถือมากเพราะมีประวัติความเป็นมาที่ลึกลับโดยคนโบราณเล่าสืบต่อกันมาว่ามียายแก่เข้าไปเที่ยวในป่าหาผักหาหน่อไม้นะคะมาเป็นอาหารได้หลงเข้าไปในที่แห่งนี้แล้วพบหลุมเงินหลุมทองจึงเอาเงินเอาทองใส่หาบจนเต็มแล้วยกใส่บ่าเพื่อจะหาบกลับบ้าน ก็หลงไปหลงมาในป่าแห่งนั้น เพราะเทวดาอารักขาเจ้าถิ่นนั้นไม่ให้เอาไป เพียงแต่เอามาอวดให้เห็น ยายแก่คนนั้นจึงหาหนทาง เอาหาบนั้นกลับบ้านไม่ได้ จึงได้วางหาบนั้นไว้แล้ว จัดแจงตัดไม้มาคาดทำเป็นราว พอถึงบ้านแล้วจึงกลับไปเอาเงินทอง ตามที่ราวคาดไว้ ออกไปก็ไม่ถึงสักที ยิ่งยกเท้าไปข้างหน้า ก็เหมือนยกถอยหลัง ไปอีก เหมือนหนึ่งว่ามีคนดึงหาบข้างหลังยายแก่ จึงวางหาบไว้ที่นั่น แล้วรีบไปบอกชาวบ้านมาดูหาบเงินทองนั้น ชาวบ้านก็หลั่งไหลไปดูเป็นจำนวนมาก ครั้นเมื่อไปถึงเงินทองนั้น กลับหายไปตามป่านั้น ก็พบรอยเท้า จึงสะกดรอยตามไป จนถึงข้างเสาเมโร และไม่มีรอยปรากฏออกไปทางอื่นเลย ยายแก่กับชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อสถานนี้ที่แห่งนี้ว่าแพะเมืองผีนะคะ แพะภาษาพื้นเมืองแปลว่าป่าละเมาะ เมืองผีหมายถึงความเงียบเหงาวังเวงเหมือนเมืองผี เสาเมโร ภาษาพื้นเมืองหมายถึง เสารูปเหมือนปราสาทที่ใช้ครอบศพผู้ตายทางภาคเหนือนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ สมมุติฐานว่าเป็น หาบเงินหาบทองที่ยายแก่ เข้าไปหาบ แล้วทำราวไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะกลับเข้าไปหาบ